โอ้โอ้โอ้อื้อหือ อ๋อ เห็นนี่เพื่อนข้างหน้า เห็นเห็นข้างหน้าเสียมพู จบสวย thank you สวย
สไนตัวใหม่นี่จากไหนครับ airdrop เหรอ เฮ้ยเลส
ตอนไหนต้องมาจากไอ้ดอกก็ได้ครับมีเหมือนกัน
เฮียต้องยิงให้ดูสักหน่อยละเป็นบุญตายังไม่เคย
ได้ดิจัดให้
เฮ้ยไม่ใช่กัน
อืม
ยิงคนดิใส่เลย
โอ้
ลงเกิน
โอ้โหมึงจอดได้ห่ากูไม่ต้องยิงเฮียอะไรอย่างเงี้ยก็
ลงเกิน
จอดแล้วมาซ่อนเลยเนี่ยเดี๋ยวมันยิงล็อตเราฟังเนี่ย
ดันดันเข้าไปหน่อยเล่นใต้เนินศัตรูได้ จะล็อกล็อกไกลๆสักสองคนก็ได้ครับเข้าชาร์จสองคนเลยใกล้ใต้เนินเลย
ตรงนี้ตรงนี้คนหนึ่งตรงนี้คนหนึ่ง
อย่ามองรถ อย่ามองนะเฮ้ย
นี่ไงเป็นไงล้ม
เฮ้ย
เฮ้ยป๋าเปิดแล้วว่ะ
เฮ้ย
เปิดเฮียอะไรกูไม่ได้เปิด
เอาเอาเขาจะเอาก็เอา เอาไป
กูยิงโดนบอกว่ากูเปิด
เช่
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
โอเคโอเค
ป๋าคนโคตรรักเลย
ไอ้เหี้ยกู กูไม่ได้โปรนะบอกก่อนนะกูไม่ได้โปรนะ
เฮ้ย ตะกี้นี่สะดุ้งเลยนะเฮ้ย มีแรงกับป๋าสไนอะไรอ่ะ
อัดกันหน่อยตัวนึงหน่อยตัวนึง เฮ้ยมีรถ
เออซ้ำด้วยเป็นไง
อัดหน้าทัดหน้าทัด
โอ้ย นี่นี่นี่สองตัว
เออล็อกข้างรั้ว เพื่อนน็อกสอง
โอ้เยอะว่ะไอ้เหี้ยไม่ได้ตีเดียวแล้ว ไม่ได้ตีเดียวแล้ว ไอ้เหี้ยไม่ได้ตีเดียวแล้ว
ว่าเหมือนพอมีใครร่วมไปหนึ่งคน
ไม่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 มันมันมันเยอะดูดิ
ไม่ไม่
ไม่ได้เออมันมีคนมาทิมด้วย
ไม่ไม่ไม่
นั่นแหละป๋า
ที่โล่ง
หืม
ป๋าจะไปอะไร
อะไร
หาทีมวิวให้ผมเล่นเถอะ
ที่มิวเลย
ป๋านี่ถ้าป๋ามานะป่านี้เราแชมป์แล้วเนี่ย
ก็ไปกันไม่รอ
โอ้มันมีโคตรเยอะ
เอา
มันเยอะจัดไปก็แพ้
มันเยอะมันเยอะ ดูดิ
ป๋าไอ้ไอ้ผมสามคนเลยอ่ะ
ดูดูดู
เออ
ไอ้ผมสามคนนะ
เออ
ดูดูดู
ไม่รอด
เลือดป๋าเลือดป๋ามีบอลเลตไม่มีป๋า
ดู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  ดู
ถ้าซ้ายก็มีขวาก็มีเฮ้ยก็ยิงไหนได้
ผมผมผม
นอนครับนอนเวลานี้นอน
แต่ปักกิ่งโดนได้ไงวะก็อยากรู้
บ๊ายบายน้องบ๊ายบายป๋าบ๊ายบายเพื่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊าย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไปสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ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 
แล้วก็ได้ไก่มาวะ
แต่ปักกิ่งจากโดนได้ไงไม่อยากรู้
บายสวัสดีครับ
บ๊ายบายน้อง
ซับไข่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 ด้วยนะคะ